สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องความปลอดภัยในการฝากเงินไว้กับธนาคารเนี่ย ช่วงนี้โหเป็นข่าวทุกวันเลยนะคะ ประเทศอื่นไม่มีปัญหาพวกนี้หรือทำไมมีแต่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ประเทศอื่นก็มีนะ ขึ้นอยู่กับว่านักข่าวเนี่ยเขาจะรายงานข่าวไหมหรือรายงานในลักษณะไหนนะคะ ถ้าดูจากเมืองไทยส่วนใหญ่ก็คือนักข่าวก็แค่รายงานว่าเงินถูกดูดออกจากบัญชีเงินหายนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะว่าหลังจากที่การตรวจสอบแล้วเป็นยังไงนะคะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยมีปัญหาพวกนี้ไหมก็มีเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองนะคะ อย่างตัวดิฉันเองนะคะเพราะเราคือเจอเองเลยนะคะ วันนี้จะมาเล่าสองเคสนะคะ เคสแรกเนี่ยก็จะเป็นเคสกรณีที่สงสัยว่าอาจจะโดนแฮ็กบัญชีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ดีๆนะบัญชีที่พวกเราโอนเงินไปประจำนะคะถูกเปลี่ยนเลขที่บัญชีนะคะอย่างสมมติว่าปกติเนี่ยเราจะโอนเงินให้กับนาย เอ ทุกเดือนนะคะ แต่มีอยู่เดือนหนึ่งนะเลขที่บัญชีของนาย เอ ถูกเปลี่ยนไปแต่ชื่อเนี่ยไม่เปลี่ยนนะคะเวลาที่เราจะทำการโอนเงินนะคะชื่อก็ยังโชว์เป็นชื่อของนาย เอ อยู่นะคะแต่เลขที่บัญชีเนี่ยถูกเปลี่ยนไปแล้วนะเป็นของคนอื่นนะคะทีนี้คือพอเราทำการสั่งโอนเนี่ยระบบไม่ผ่านนอกจากจะเปลี่ยนเลขที่บัญชีของผู้รับเงินแล้วนะคะยังมาเปลี่ยนอีเมล address ของพวกเราด้วยนะคะรวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะธนาคารก็เลยโทรมาถามค่ะว่าอืมคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะอันนี้คือคุณโรเบิร์ตเขาเจอเองนะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนนะคะเขาก็โอนแบบนี้ทุกเดือนไม่มีปัญหานะคะแล้วธนาคารบอกว่าสงสัยมือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่คุณใช้งานอยู่นะน่าจะโดนแฮ็กแล้วนะนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพนักงานธนาคารเขาแนะนำให้พวกเราทำอะไรคะให้พวกเราติดตั้งแอนตี้ไวรัสค่ะเป็นโปรแกรมตัวนี้ค่ะ Norton สามหกศูนย์นะคะนะคะพวกเราก็เลือกแบบ full package นะคะจ่ายไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญต่อปีนะคะและทุกปีเราก็ต้องไป renew ใหม่นะคะต่ออายุใหม่นะประมาณ สามถึงสี่ พันบาทนะคะเราต้องไปซื้อโปรแกรมตัวนี้มาติดตั้งกับทั้งมือถือทั้งโน้ตบุ๊กทุกตัวของพวกเราที่ใช้ในการทำธุรกรรมกับธนาคารนะคะเพื่อป้องกันโดนแฮ็กนะคะอันนี้แหละก็จะเป็นวิธีการแก้ไขของธนาคารที่นี่นะคะแล้วอีกเคสหนึ่งนะก็คืออันนั้นจะเป็นบัญชีของ Wells Fargo นะคะบัญชีนั้นเนี่ยเป็นบัญชีร่วมระหว่างจินนี่กับคุณโรเบิร์ตนะคะเพราะเราเปิดไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการยื่นวีซ่าถาวรคู่สมรสนะคะ บัญชีนั้นเนี่ยเราจะฝากแค่เงินขั้นต่ำไว้นะคะก็คือที่นี่เนี่ยธนาคารเขาจะกำหนดไว้นะคะว่าถ้าคุณฝากเงินขั้นต่ำสมมติว่า หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเนี่ยคุณก็จะไม่โดนเก็บค่าธรรมเนียมรายปีนะคะถ้าคุณมีเงินฝากในบัญชีน้อยกว่านั้นเนี่ยคุณจะต้องเสียค่า รักษาบัญชีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยก็คือฝากเงินไว้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญน่ะนะคะประมาณ สาม สี่ห้าหมื่นบาทนะคะช่วงนั้นน่ะเกิด โควิดระบาดนะคะ แล้วพวกเราก็อยู่ที่เมืองไทยแปดเดือนไม่ได้กลับอเมริกาเลยนะคะ ทีนี้คือบัญชีนั้นนะคะมีคนเนี่ยแอบถอนเงินออกไปใช้โดยที่พวกเราไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้ว เอ ที เอ็ม เนี่ยก็อยู่กับจินนี่ที่เมืองไทยด้วยนะคะรหัส เอ ที เอ็ม เนี่ยมีแต่จินนี่คนเดียวที่รู้นะคะเพราะตอนที่เราไปเปิดบัญชีเนี่ยจินนี่เป็นคนใส่รหัส เอ ที เอ็ม เข้าไปเองนะคะ คุณโรเบิร์ตเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะพอเราได้รับแจ้งว่ามีรายการถอนเงินออกจากบัญชีนั้นนะคะคุณโรเบิร์ตก็โทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ เขาก็ทำการตรวจสอบนะคะ ว่าตกลงจริงไหมเกิดจากความประมาทของคุณหรือเปล่าทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถใช้ เอ ที เอ็ม เนี่ยไปถอนเงินได้นะคะ พวกเราก็ยืนยันว่า เป็นไปไม่ได้เพราะ เอ ที เอ็ม เนี่ยยังอยู่กับพวกเราที่เมืองไทยแล้วรหัสเนี่ยก็มีแต่ จินนี่เป็นคนรู้คนเดียวนะคะแล้วพวกเราสองคนอยู่ที่เมืองไทยแต่ทีนี้คือเงินเนี่ยถูกถอนออกจาก เอ ที เอ็ม ที่อเมริกานะคะ พอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเสร็จนะคะว่าเออจริงนะคะไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าของบัญชีเนี่ยเขาก็คืนเงินให้เราเลยนะคะ อันนี้แหละก็จะเป็นวิธีการทำงานของธนาคารนะคะซึ่งจินนี่ดูแล้วคือไม่ว่าที่เมืองไทยหรือที่อเมริกาเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การฝากเงินไว้กับธนาคารเนี่ยปลอดภัยไหมมันก็มีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่เวลาเงินหายเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะถ้าคุณฝากกับธนาคารเนี่ยตรวจสอบได้นะคะ และมีหลักฐานให้ตรวจสอบ แล้วถ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ความผิดของคุณเนี่ย ธนาคารต้องคืนเงินให้กับลูกค้านะคะ อันนี้แหละคือความแตกต่างที่ว่าฝากเงินไว้กับธนาคารกับคุณเอาไปฝากไว้เองที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ